ต่อให้คุณผลักไสเขา เขาก็จะอยู่ตรงนี้กับคุณ เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ใครที่ไม่ว่าคุณจะผลักไสเขาจะไล่เขายังไงเขาก็ไม่ไป เขาก็จะอยู่กับคุณนะคะ เขาคือใครนะคะ ถึงให้ไล่ก็ไม่ไปนะคะ หกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เป็นคนที่มีความอดทน มีความใจอ่อน เป็นคนขี้สงสาร บางครั้งอาจจะดูหูเบานะคะ รู้จักคนเยอะชอบเข้าสังคม ทำอะไรผิดพลาดไป ก็ขอโทษนะคะ คนนี้ก็น่าจะเป็นคนที่เก่งขอโทษมากๆ ในขณะเดียวกันก็มีความอดทน มีความตื้อ มีความดื้อรั้นในตัวเองด้วยนะคะ ทำอะไรผิดพลาดมาขอโทษก่อนนะคะ หากว่าคุณไล่ไม่ว่าจะเต็มใจหรือว่าจะประชดยังไงเขาก็ไม่ไปนั่นเองนะคะ วิธีการของเขาที่เขาจะไม่ไป เขาจะไม่เถียง เขาจะไม่ทำอะไรเลย แต่เขาจะดื้อมากๆนะคะ ทำหน้ามึน ตีมึน แล้วก็อยู่กับคุณ เอาอกเอาใจคุณ อ้อนคุณนะคะ แต่ว่าพลังงานของคนคนนี้อาจจะมีความวนลูปหน่อยนะคะ มีความเกเรในตัวเองนะคะ สิ่งที่เขาเป็นเขาสามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่สักพักเขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่เขาเป็นข้อเสียของเขาไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่พร้อมจะอ่อนให้กับคุณ พร้อมที่จะยอมให้กับคุณ พร้อมที่จะขอโทษคุณ ตัวคุณก็อาจจะใจแข็งไม่มากพอที่จะผลักไสเขาไปจริงๆนะคะ เวลาที่เขาขอโทษ เวลาที่เขาออดอ้อน คุณก็ยังคงใจอ่อนให้กับเขานั่นเองนะคะ